ดีจ้า เพื่อนๆชาวฮีโร่ ช่อง Bluebuble มีสติกเกอร์ลายน้องฟ้าแล้วนะ เป็นเจ้าของสติกเกอร์ลายน้องฟ้า ได้ง่ายๆเพียง search คำว่า Bluebuble ที่ร้านสติกเกอร์แอปพลิเคชันไลน์อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะ น้องฟ้ากำลังรออยู่ มาซื้อกันเลยมาซื้อกันเลย
Bluebuble ชมรมคนรักฮีโร่ ภูมิใจนำเสนอ
Blue Bubble The Chronicle ประวัติศาสตร์อันยาวนานตลอด ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาของขบวนการซูเปอร์เซนไตได้มีเหล่าฮีโร่หลากหลายสีสันที่ถือกำเนิดขึ้นมาอย่างมากมายได้ออกมาปกป้องโลกจากเหล่าร้ายในบรรดานักรบหลากสีจะมีอยู่หนึ่งสีที่มีจำนวนออกมาค่อนข้างน้อยแต่ก็เยอะอยู่ให้พวกเราได้พบเจอกันในคลิปของเราในวันนี้ก็คือย้อนรอยนักสู้สีม่วงแห่งโลกซูเปอร์เซนไตก่อนที่จะไปรับชมกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสร้างสรรค์ผลงานดีๆกันต่อไปกดแชร์ไปต่างจักรวาลให้ทุกคนได้รับรู้ว่ายังมีช่องพวกเราอยู่กดถูกใจแฟนเพจ Facebook เพื่อติดตามอัปเดตข่าวสารใหม่ๆจากพวกเรากันด้วยถ้าหากทุกคนพร้อมแล้วก็พวกเราไปรับชมกันได้เลยตั้งแต่ที่ขบวนการซูเปอร์เซนไตเรื่องแรกปรากฏตัวขึ้นมาซึ่งก็คือขบวนการห้าจอมพิฆาตโกเรนเจอร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า จนมาถึงขบวนการที่ สามสิบ ในปี สองพันหก ซึ่งก็คือขบวนการนักผจญภัยโบเคนเจอร์ก็จะมีนักสู้ซูเปอร์เซนไตหลากหลายสีสันปรากฏตัวออกมาซึ่งนักสู้สีม่วงคนแรกที่ปรากฏตัวออกมาจะอยู่ในขบวนการฝ่ายอาธรรมหญิงล้วนซึ่งก็คือกลุ่มนินจาดอกไม้จากขบวนการนินจาคาคุเรนเจอร์เธอก็คือดอกไม้นินจากล้วยไม้
ดอกไม้นินจากล้วยไม้
สีประจำตัวของเธอนั่นก็คือสีม่วงบทบาทของเธอนั้นมักจะปรากฏตัวออกมาพร้อมกันแบบเป็นกลุ่มเป็นวายร้ายระดับกลางที่คอยสร้างความยากลำบากให้กับพวกคาคุเรนเจอร์เป็นอย่างมากแต่ทว่ารายนี้จะเป็นวายร้ายที่อัปเกรดขึ้นมาบ้างเขาก็คืออัศวินจอมเวทวูซาร์
อัศวินจอมเวท บรูซอด
ยอดนักดาบผู้สวมเกราะสีม่วงเขาคือวายร้ายระดับสูงที่เป็นภายร้ายของขบวนการจอมเวทมาจิเรนเจอร์ซึ่งแท้จริงแล้วเขาก็คือท่านพ่อของเหล่ามาจิเรนเจอร์ภายหลังเขาได้กลับสู่ด้านสว่างและกลายเป็นไฟเยอร์วูซาร์สีบนเกราะของเขาจึงกลายเป็นสีแดงเพลิงไปและไม่ได้กลับมาเป็นอัศวินแห่งความมืดอีกเลยและในปีคริสตศักราช สองพันเจ็ด ก็ได้มีการมาถึงขบวนการมัตสบสัตเกคิเรนเจอร์ก็ได้มีการเปิดตัวนักสู้ซูเปอร์เซนไตสีม่วงคนแรกอย่างเป็นทางการเขาก็คือเกคิไวโอเลตหรือฟูคามิโก
ชิเกคิวิชาข้าสถิตอยู่ในกายข้า ไอออนวิวเกคิไวโอเลต
พี่ชายของเกคิบู โดยเกคิไวโอเลตจะมีสไตล์การต่อสู้ในรูปแบบเพลงหมัดหมาป่า ประสานกับวิชามวยไทย ฉะนั้นเกคิไวโอเลตจึงเป็นนักสู้ซูเปอร์เซนไตสีม่วงที่มีทักษะในการต่อสู้ด้วยมือเปล่า ที่ร้ายกาจเป็นอย่างมาก หลังจากนี้ก็ข้ามมาอย่างยาวไกลจนมาถึงปี สองพันสิบสาม กับขบวนการผู้กล้าไดโนเสาร์เคียวรูเจอร์เขาก็คือผู้กล้าแห่งท้องสมุทรเคียวริวไวโอเลตร่างแปลงของด็อกเตอร์วูเชต
มหาสมุทรแห่งโลกคือทะเลของฉัน มหาสมุทรแห่งอวกาศก็คือทะเลของฉันด้วยเช่นกัน ผู้กล้าแห่งท้องสมุทร เขียวเร็ว จ้าเอเอเอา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  ไวโอเล
แต่ทว่าภายหลังด็อกเตอร์วูเชตได้ถอนตัวไปทำให้หลานสาวของด็อกเตอร์วูเชตซึ่งก็คือยาโยยวูเชตสาวแว่นสุดน่ารักมาสืบทอดพลังอันยิ่งใหญ่ตำแหน่งของเคียวริวไวโอเลตไปแทน
ผู้กล้าแห่งท้องสมุทร เคียวริวไวโอเลต
และกลายเป็นตัวหลักในการทำหน้าที่สนับสนุนพวกเคียวรูเจอร์กันต่อไปรายต่อมาเขาก็คือทกคิวหมายเลขเจ็ดร่างแปลงของนายสถานีผู้สนับสนุนของเหล่าทกคิวเจอร์นักสู้สีม่วงที่ปรากฏตัวออกมาในตอนพิเศษของขบวนการทกคิวเจอร์โดยเขาได้ออกมาปกป้องเหล่าทกคิวเจอร์รุ่นเยาว์นั่นเองรายต่อไปเขาก็คือจูโอคอนดอร์ร่างแปลงของจูโออีเกิลกับจูโอเบิร์ดโดยทั้งสองได้ใช้คอนดอร์คิวทำให้พวกเขาทั้งสองคนรวมกันเป็นหนึ่งเดียว fusion up กลายเป็นนักสู้สีม่วงที่ปรากฏออกมาเพียงนาทีนิดๆเท่านั้นรายต่อมาเขาก็คือริวคอมมานเดอร์จากขบวนการผู้พิทักษ์อวกาศคิวเรนเจอร์แปลงร่างโดยโชลอมโป ดราก้อนมาสเตอร์ ริวคอมมานเดอร์ มนุษย์ต่างดาวผู้ใช้พลังแห่งหมู่ดาวมังกรเขาคือผู้บัญชาการแห่งยานโอไลออนโดยเขาจะเป็นหัวหน้าที่เคารพรักของเหล่านักสู้คิวเรนเจอร์เมื่อโชลอมโบได้แปลงร่างเป็นริวคอมมานเดอร์ก็จะมีฉายาว่าดราก้อนมาสเตอร์เขาสามารถใช้พลังจากกลุ่มดาวมังกรได้อย่างสมบูรณ์แบบและทรงพลังแบบขีดสุดรายต่อมาเขาก็คือไกซอกนักรบปริศนาผู้สวมเกราะสีม่วงเขาได้ปรากฏตัวมาครั้งแรกในตอนพิเศษศึกดวลเดือดขบวนการเซนไตโดยการปรากฏตัวมาโจมตีใส่เหล่านักสู้ซูเปอร์เซนไตคนอื่นๆที่ได้เข้ามาลงแข่งในทัวร์นาเมนต์สุดยอดการต่อสู้ของเหล่าซูเปอร์เซนไตที่ดาวเคราะห์เนมิซิสสุดท้ายเขาก็ถูกกระทืบโดยริวโซกรีนกับริวโซแบ็กจากกันไปไกซอกคือชุดเกราะที่ผ่านผู้ใช้งานมาอย่างมากมายซึ่งมันเป็นชุดเกราะที่สามารถช่วงชิงหัวใจของผู้สวมใส่ไปได้แต่เมื่อชุดเกราะนี้ได้ถูกชำระล้างทำให้นาดะที่เป็นผู้ใช้งานในตอนนั้นสามารถใช้ชุดเกราะไกซอกได้อย่างอิสระเสรีและกลายเป็นสมาชิกคนที่เจ็ดของขบวนการริวโซเจอร์ไปในที่สุด
อัศวินแห่งความแน่วแน่ ไกซอก จะแสดงวิถีอัศวิน ของฉันให้ดู
รายต่อมาเขาก็คือพ่อหนุ่มหน้าหวานสเตซีซ่าจากขบวนการโลกจักรกลเซนไคเจอร์
พลังความมืด
สเตซีซ่า เขาจะอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับพวกเซนไคเจอร์ เนื่องจากเป็นคนในของโทจิเทน แต่สเตซีซ่าจะเป็นลูกครึ่งระหว่างจักรกลกับมนุษย์ พลังประจำตัวของเขานั่นก็คือ พลังแห่งความมืด และชุดยูนิฟอร์มของเขาจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากขบวนการเรนเจอร์เจหรือ Battle Fever J นั่นเอง รายต่อมาเขาก็คือ ดงมุราสเมะจากขบวนการอวทาโร่ดงบราเธอร์เขาคือหนึ่งในศัตรูที่มีความลึกลับของดงโมโมทาโร่ ดงมุราสเมะจะเป็นสิ่งมีชีวิตเทียมที่โลกโนโตะได้สร้างขึ้นมา มักจะปรากฏตัวมาโดยการแปลงร่างจากดาบนินจักซอสและถูกบงการโดยมาเธอร์หรือดงมุราสเมะผู้นี้ นั่นก็คือของเล่นมีชีวิตนั่นเอง เท่านั้นยังไม่พอ เพราะในขณะที่ดงมุราสเมะอยู่ในร่างดาบนินจักซอสเขาก็จะมีความสามารถในการช่วงชิงหัวใจคนที่ถือดาบเล่มนี้อยู่ เรียกง่ายๆว่าแฮกสมองได้แบบสบายๆอะไรก็ว่ากันไป เท่านั้นยังไม่พอ ในซีรีส์ของขบวนการอวตารโร่ดงบาเทอร์ ยังมีโซโนโกะนักสู้สีม่วงของฝั่งโนโตะ
โซโนโกะ
เป็นอีกศัตรูที่มีพลังร้ายกาจแบบมากๆ แต่ปรากฏตัวมาในช่วงท้ายๆของซีรีส์ดงบาเทอร์รายต่อมาเธอก็คือปาปิยองโอเจอร์ กษัตรีแห่งดินแดนน้ำแข็งก๊กคัง จากขบวนการจอมราชันคิงโอเจอร์
パピヨンオーシャ
เธอจะมีต้นแบบมาจากผีเสื้อ ชื่อของเธอนั่นก็คือลิต้า คานิสกา มีนิสัยเยือกเย็น สุขุม และเข้มแข็ง ถึงแม้ว่าตัวของลิต้าจะเป็นเพศหญิง แต่เธอนั้นถูกนับเป็นตัวละครแรกที่เป็นตัวแทนของเพศกลาง สีม่วงที่เป็นสีประจำตัวของเธอจะไม่ใช่สีม่วงเข้มแบบลายอื่นๆก่อนหน้านี้ สีม่วงของปาปิยองโอเจอร์จะเป็นสีม่วงอ่อน ซึ่งเป็นสีที่แทนของความเป็นเพศกลาง และนักสู้ซูเปอร์เซนไตสีม่วงคนสุดท้ายของวันนี้นั่นก็คือ บุนไวโอเลตซิ่งระเบิดระเบ้อบุนบุนเจอร์
บุนไวโอเลต
เขาก็คือโฮมุระซากิโตะยอดนักเก็บกวาดแห่งจักรวาล ชุดยูนิฟอร์มสีม่วงของบุนไวโอเลตจะมีดีไซน์ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากนักแข่งฟอร์มูล่าวันในการลงมาที่โลกของบุนไวโอเลตเขาก็จะร่วมมือกับพวกฮาชิเลียน เป็นศัตรูของบุนบุนเจอร์เป็นบางครั้ง แต่ก็เป็นการกระทำเพื่อผลประโยชน์เท่านั้น นี่จึงเป็นอีกตัวละครที่คาดเดาจุดประสงค์ได้ยาก จบแล้วนะครับสำหรับคลิป ย้อนรอยเหล่านักสู้สีม่วงแห่งโลกซูเปอร์เซนไตจนถึงปัจจุบันนี้นักสู้ที่อยู่ในหมวดสีม่วงนี้ จะมีจำนวนที่ถือได้ว่าน้อยมากๆ แต่ก็ยังพอที่จะมีกระจายในบางเรื่อง ซึ่งก็ยังไม่ใช่ตัวละครหลัก มีเพียงแค่ไม่กี่รายเท่านั้น ถ้าหากคลิปนี้มีข้อมูลผิดพลาดประการใดพวกเราก็ต้องกราบขออภัยกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสร้างสรรค์ผลงานดีๆกันต่อไป กดแชร์ไปต่างจักรวาลให้ทุกคนได้รับรู้ว่ายังมีช่องพวกเราอยู่ กดถูกใจแฟนเพจ Facebook เพื่อติดตามอัปเดตข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราด้วยสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย